สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แม่ยายไอ้แมนโผล่แฉนิสัยลูกเขยหลังก่อเหตุสลด จากกรณีเหตุกราดยิงในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.อุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูมีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งเด็กและผู้ใหญ่และมีผู้เสียชีวิตหลายรายทราบภายหลังผู้ก่อเหตุคือ10ตำรวจเอกปัญญาคำราบหรือไอ้แมนอดีตตำรวจหลังก่อเหตุได้ตัดสินใจยิงตัวตายพร้อมลูกและเมียโดยไอ้แมนโดนไล่ออกจากราชการคดียาเสพติดและจะขึ้นศาลในวันพรุ่งนี้แล้วเกิดความเครียดแค้นจึงไปก่อเหตุทั้งนี้มีรายงานเพิ่มเติมว่าเด็กที่หลายคนเข้าใจว่าเป็นลูกของมือก่อเหตุนั้นแท้จริงแล้วไม่ใช่แต่เป็นลูกติดของภรรยาโดยยังมีรายละเอียดเพิ่มเติมอีกว่าที่ไม่ให้ลูกไปโรงเรียนเป็นเดือนนั้นเพราะโดนเพื่อนล้อซึ่งนี่เป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่ต้องตามสืบต่อไปว่าชนวนเหตุที่แท้จริงจะเป็นเรื่องอะไรกันแน่ล่าสุดแม่ยายไอ้แมนรู้ข่าวถึงกับเป็นลมพร้อมบอกว่าลูกเขยเป็นคนไม่ค่อยพูดทำอะไรก็ไม่ค่อยอยากตอบเก็บไว้ในใจอย่างเดียวแต่รักลูกมากถึงจะไม่ใช่ลูกแท้ๆตัวเองขนาดลูกสาวจะตีลูกยังไม่ยอมให้ตีเลยคบกับลูกสาวมา2 ปีก็ดีมาตลอดแต่เพิ่งจะหายไปช่วงหลังๆติดต่อไม่ได้ทั้งลูกสาวลูกเขย ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากthaitnews ขอบคุณครับ